The New York Times สื่ออเมริกันชั้นนำได้เผยแพร่บทความมีชื่อว่าหมูเด้ง is stealing hearts and biting zookeepers หรือหมูเด้งขโมยหัวใจแถมยังงับผู้ดูแลนะครับ นอกจากนี้ก็ยังยกให้หมูเด้งเป็น the hottest, hottest new it girl on the planet ซึ่ง it girl หมายถึงหญิงสาวที่มีสไตล์โดดเด่นครับ บทความของ The New York Times ชิ้นนี้จะพาไปทำความรู้จักหมูเด้ง หรือที่บทความนี้เรียกว่า bouncy pork ในภาษาอังกฤษ และยกให้ความโด่งดังของหมูเด้งเทียบเท่ากับความโด่งดังของฟิโอนาฮิปโปดาวเด่นของสวนสัตว์ซินซินนาตีในรัฐโอไฮโอของสหรัฐ ที่เคยขโมยหัวใจของชาวเน็ตเมื่อปี 2017 ด้วย แล้วก็ยังสร้างเม็ดเงินให้สวนสัตว์มหาศาล จากการจัดกิจกรรม Hanging with Hippos ด้วยนะครับ ส่วนบัญชี X ของ Fox TV ได้โพสต์ภาพหมูเด้งสวมหมวกดับเพลิง เดินเคียงคู่กับนักแสดงนำของซีรีส์ 911 Lone Star ที่ออกอากาศทาง Fox TV และมีข้อความว่าหมูเด้ง is a part of the family หรือหมูเด้งเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ปิดท้ายกันที่บัญชี TikTok ของ Yahoo Sport ได้โพสต์คลิปวิดีโอหมูเด้งปรากฏตัวบนจอ LED ขนาดใหญ่ ในสนามกีฬาอเมริกันฟุตบอลของมหาวิทยาลัยมิชิแกน ซึ่งเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ระหว่างการพักการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลระหว่างมหาวิทยาลัยมิชิแกนกับมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียด้วยครับ